โรงเรียนบ้านโม่งหลวง สาขาบ้านอมลานใน จัดเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลกองแขก อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต หก มีเนื้อที่รวมทั้งสิ้น หนึ่งไร่สามงานเจ็ดสิบ ตารางวา โรงเรียนดำเนินการจัดการศึกษาโดยใช้หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามกรอบของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ฉบับปรับปรุง พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบัน มีนางสาวคณิต ทศพงศ์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูจำนวน สาม คน ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียนทั้งหมด ยี่สิบห้า คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โรงเรียนบ้านโม่งหลวง สาขาบ้านอมลานใน ดำเนินการบริหารงานใน สี่ ด้านได้แก่ ด้านการบริหารวิชาการ ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารงานบุคลากร และด้านการบริหารทั่วไป โดยมีการน้อมนำแนวคิด เค โอ เอ็น ดี อี อี Model มาประยุกต์ใช้ในการบริหารสถานศึกษาภายใต้หลักการ พี ดี ซี เอ ของ ดี มิง โดยเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการศึกษา เช่น การจัดประชุมผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อร่วมกำหนดทิศทางเป้าหมายและแนวทางการแก้ไขปัญหาของผู้เรียน จากการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนค่อนข้างต่ำ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่ประสบปัญหาด้านการอ่านและการเขียน โรงเรียนจึงได้ดำเนินการแก้ไขและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โดยมีขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง คัดกรองและจัดกลุ่มนักเรียนตามระดับความสามารถ ระดับเก่ง ปานกลาง พอใช้ สอง วางแผนและกำหนดกิจกรรมเฉพาะกลุ่ม สาม ดำเนินการแก้ไขปัญหาและพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน สี่ ประเมินผลการอ่านและการเขียน ห้า รวบรวมและสรุปผลการดำเนินงาน หก พัฒนาแก้ไขและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ เป้าหมายสำคัญคือการยกระดับคุณภาพผู้เรียนในทุกด้านและโดยเฉพาะผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตนเองได้เต็มศักยภาพ มีทักษะทางวิชาการ คุณธรรม จริยธรรม และสามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยยึดแนวทางการดำเนินงานผ่าน เค โอ เอ็น ดี อี อี Model ซึ่งมีรายละเอียด ดังนี้ หนึ่ง เค ศึกษาสภาพบริบทของโรงเรียนและประเมินผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน สอง โอ ส่งเสริมการยอมรับความแตกต่างและสร้างบรรยากาศการเรียนรู้ร่วมกัน สาม เอ็น พัฒนาและปลูกฝังทักษะการอ่านและการเขียนตามศักยภาพของแต่ละบุคคล สี่ ดี นำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน ห้า อี ประเมินผลผ่านแบบประเมินของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หก อี ขยายผลการดำเนินงานสู่ความยั่งยืนโดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือและเผยแพร่ผลสำเร็จผ่านช่องทางต่างๆ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้ ร้อยหกสิบหก ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของนักเรียนตามแบบทดสอบ อาร์ ที พบว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สะท้อนถึงพัฒนาการด้านทักษะการอ่านอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้ ผลการทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจ แสดงถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนในระดับประถมศึกษา อย่างไรก็ตาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านจากแบบทดสอบ อาร์ ที และผลการทดสอบ เอ็น ที พบว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนลดลง เมื่อเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้า สำหรับผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ พบว่าคะแนนเฉลี่ยของนักเรียนอยู่ในระดับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ด้วยความตระหนักถึงความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจึงได้กำหนดเป้าหมายในปีการศึกษาถัดไป เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในทุกกลุ่มสาระวิชาให้สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศอย่างยั่งยืน โดยมุ่งดำเนินงานอย่างเป็นระบบตามกรอบแนวทางการพัฒนาสถานศึกษา ควบคู่กับการเสริมสร้างศักยภาพครูผู้สอน พัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อวางรากฐานที่มั่นคงในการยกระดับคุณภาพผู้เรียนในระยะยาวต่อไป